อ๋อปลาไปใส่หมด นั่นน่ะมันใส่บ่ได้
อย่าเอาลงมาทำไหลมันติด ไอ้เอา
เดี๋ยว
เอาไปปล่อยด้วยจะไป
โอ้ตัวใหญ่ตัวเนี่ย พูดอ่ะ โอ้ตัวบักใหญ่เลย ว่ามันสวายตีนั่นน่ะ มาเด้อจับปลาสอยกัน
เอาครูมาให้แล้ว
ฮะ
เอาครูมา
คือบ่ลงไปน้ำจับปลาครับจับปลา โอ้ตายตายตาย จำขามา
พี่นะพี่นะ
มันไปบ่ได้คนติดตม
มันบ่ลม เนี่ยสบายอ่ะ
โอ้
สบายสิกินบ่เนี่ย
บ่ เอาขึ้นไปเลย จระเม็ดกับมาโอ้จำขามา
แต่ว่าเด้อสบายมันเงียงหลายเด้
มันสิใส่ได้เดี๋ยวพ่อมันใหญ่ปานนี้นะ
เอาเอาไปเทได้เนาะเอาไปเทลงหนองผมนะ
นั่นน่ะมันใส่บ่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวคน
ตั้งเอาเอา
เอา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 อันนั้นมาเลย
ลง ลงห่วงลงได้ไหม
บ่ต้องเอานี่ไปเลยเทใส่ในนี่ แล้วยกอันนี้ไปเลย
น้ำมันสิเศร้าไหล
อ๋อปล่อยปล่อยปล่อย มาอยู่น้องนี่เด้อ อยู่กับหมูพี่หมูหลายอยู่พี่ นะ ไป นี่ใช่ละ คือบ่ไป ไป
เอาตั้งดีๆ เอาหวิงเงินออก
เอานี่
หมอมันได้แล้วได้แล้วเอาเอาหวิงเงินออกตั้งตั้งตั้งเชียงตั้งตั้งเชียง อย่าเอาลงมาทำไหลมันเปลี่ยน ออกที่เขา
โอ้ มีต้มเต็มหนาคนเลยบ่
เต็มแล้ว
โอ้ แต่ละเม็ดก็มีบ่
อืม
มันมาจังไดวะ
แต่น้ำรวมกันนะ ไอ้เอา
เดี๋ยว
เอาไปปล่อยด้วยจะไปจับจะไปจับมันดิ้นใส่โทรศัพท์
ว่า ปลาดุกคือบ่มีบัดนี่เฮาอยากได้ปลาดุกอ่ะ
มันอยู่ในตมหมดแล้ว ไอ้เอาเอามันหนักดิ
ขึ้นบ่ทันได้แล้วเนี่ย โอ้ ไปจังไหนล่ะ เบิดบ่อนี่ได้ปลาเท่านี้แหละ <laughs> อ๋อปลาไปใส่หมด ปลาดุกสองสามตัวปลาขอตัวหนึ่ง ปลาไปใส่เบิดพ่อ
อยู่ในหันนะเดี๋ยวมันก็ขึ้นมา
มาเด้อมาจับปลาใส่กัน